สวัสดีค่ะ อยู่กับป้าแจ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมมาหาหลานพี่น้อง
มาเฝ้าเอาร้านก็มาตื่นเป็น
หลานมาตื่นได้แล้วบ่จ้า สวัสดีจ้าหรือยัง สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาชีพเก่าแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย เฮ้ยจุ๊บหน่อย <laughs> โอ้ยโอ้ยตื่นขึ้นมาอะยิ้มเลยไม่ใช่ยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มขาบ่นกัดกันนะ ตีนมันคือพอกันแค่นี้
ไปอาบน้ำให้เพิ่นเตะยุ่มพุ่นเตะ
มันเป็น4:00 นแล้วบ่เนี่ย
ตีนมันคือพอแค่นี้ตีนมันคือพอแค่นี้ มาตอนหอด4 โมงเขาก็4 โมงกว่า ตีนบ่เนี่ย ลูกไม่ไง ไม่ไงเทพลูกไหม ไม่ไงเทพไปขี่เศร้า
สาวหม่ำ
ไม่ไงเทพ โอเคโอเคอ่ะผ้าห่มเนาไปสีเอาเองได้นี่ผ้าห่มนี่
เออเพิ่นมัก
เพิ่นมักสีผ้าห่มสีออกสีชมพูออกอัน
ผาหนุ่ม อืม
เอากินคักๆกินคักๆ
เบียนหนาจะได้ภาพผมเพื่อปกหนาวัด
มื้อนี้นาริตาอยู่กับป้าแจ๋วค่ะเดี๋ยวพาทีมงานไปเที่ยว บาทที่นี่ทีมงานก็ออกไปก่อนแล้วแต่7 โมงแต่นาริตาบ่ตื่น เดี๋ยวมาเฝ้าเอาพี่น้อง
ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย บาย เราจะสบายแล้วค่ะนอนอยู่ คอยกินนมอยู่
นี่ขั้นเขียว ไปห้อง ไปห้อง ต่อกันนี่เด้อ ต่อกันนี่เด้อ
ลูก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 ข้างลงไปไปเต้นไปไปไปเติมเน็ตแล้ว
เติมเน็ตแล้ว
นี่ใช่ได้แล้วปะ
เสร็จได้แล้ว
โอ้บ่เอา
ไปใจถึงมา
โอเคโอเค
โอเค
โอเค โอเคไหมโอเค โอเค ไปเด้ ไปเด้ ไปกันเด้อไปกันเด้อมันสิสวยเด้อ หอมหอมหอม ดมดมดม ดมดมดม ดีวัน
ก็ยีหน่อยนะนี่ตะ มองนางเบิ่งทีวีเพิ่นได้เลยน่ะ
เออพอดีตอนนี้
ไปอยู่ในแต่ว่าจริงๆมันมีขาได้ขามันม้วนมาก
ก็ต้องเอาใส่ดอก
ซ้ำนี่นะ
เอาไว้มันปีนขึ้น
มีเสริมขา
สูงมันจะขึ้นมาได้
แต่ว่าในแต่นางคืออย่างนี้เด้
ลูกไปลูก นี่ตาบ๊ายบาย
ลูกเด้อแม่ไปนี่จ่ากันเด้อ
บ๊ายบายกับพ่อแม่ไปแล้ว
บาย
หนูก็อยู่กับป้าเหมือนเดิม เออ
อย่ามาเออ
เป็นขี่มันนะลูก
ยามมึงไปนี่จ้า
ขี่ ลูกลูกลูกเร็วๆ
ไปขี่รถไปขี่รถกับป้าเร็วๆขี่รถกับป้า
ไป ไปเขาไปเต้นไปเขาไปเต้นที่โนกิไปเขาไป
หนูมีนามว่าฮิโนกิหนูมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย ลอยมาจากท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
เสียว่าซะ
คือผู้หายเลย ลูกอะไรคือผู้หายเลยนั่งผู้หายเลย
หนูไป
ไหนจ้ะ
ลุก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 
ละพอแต่เปิดผากกลาง โอ้จะมันขี่เศร้าค่ะเว้ย ออกมาส่องจะมองเห็นฮะ ฮะ อ่า อ่า นาฬิตา
พูดฮ่า
เอา
พวกผู้สาวมาฟังเพลงจัง งาม
โอ้ย
แต่นอ นอ จังแม่นงามแต่นอนอ
โอ้
ทำท่าเห็นได้เดี๋ยวดิ ลูกทำไม ไปกันได้บ๊ายบาย ได้แต่บ๊ายบาย
จุ๊บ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 
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้าแม่สิไปแล้ว
เดี๋ยวไปบ้านนอกบ้านนอก
บ๊ายบาย มาไป
เอาลืมเอาไปได้ของไฟเนี่ย
ลุกลุก
ลืมลงไปเนี่ย
เอาไปหันละ เอาดากโกงดากเอ้าโกงดากมาแล้ว ไปไปไป ไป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  ไปไปอุ้ยฝานมกับบ่เอา เอาฝานมไปเอา
เฮ
บอกอีหยัง
้ย ยังไง
บอกอีหยัง
ยังไงตูตะ
จั่ว ไปเดี๋ยวนะไปก่อนนะ ไปก่อนนะปิดแอร์ด้วยนะ
ไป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  ไปแล้วนะคะ
ยิ้มยิ้มมึงยิ้ม
โอ
ยิ้ม้
ยยิ้มค่ะยิ้มเนี่ย ยิ้มพวกนี้เหลือ
ใครรักแม่ใครรักแม่ขอจุ๊บหน่อย ขอจุ๊บหน่อย อืม อืม
ปวดน้อง
โอ้ย ไป
ไม่ไหวไม่ไหว จะคุยโทรศัพท์
ปั๊บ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 ไปขี่รถกับป้าเลยไป
ไป
ไปขี่รถไป
พาไปเที่ยวห้องไหนห้อง
ไปขี่รถไป ไปขี่รถไปขี่รถกับป้าเลยเลย
ไปหาโตไอโตไปไอโตหาไอโตไอโตมาแล้ว
อ๋อ ไอตัวมาแล้วลูกไอตัวมาแล้วไปหาโตไป
มา
ไปหาโตไป อีกแล
ไปสตาร์ทรถหาเด้อ้
ว
สตาร์ทรถหาเด้อ้
อีกแล ว
สตาร์ทรถหากันเด้อ มา มาไปสตาร์ทรถหาเด้อ เอา
เอาไปไปแม่ไปส่งไปไปไปหาโตไป หาโตไป โต
นี่ตัวน้อยแต่
แม่พ่อนสิอุ้มบ่ขึ้นแล้วลูก
บ๊ายบายไปเลยยิ้ม
มีตุ่นก้นเด้
สตาร์ทรถเร็วๆมันห่อนมันห่อน
เอากุญแจเพื่อน
เอาเออเอามาอะไรนี่ล่ะ
ลืมเด้อเอ๋กุญแจเพื่อนกรุณาบอก
เอาไปนี่ก่อนเดี๋ยวเขาจะเล่าไปให้ดอก
เอาไว้ใส่บัตร
เออเดี๋ยวสิบอกดอกมันเดี๋ยวไปให้ดอก ไอ้ส่วนให้ลูก
ลองมึงมูตัวตุ่นเนี่ยมึงมูอยู่ในรถเหรอ
ไปหาโต๊ะปะ
โอ้ยเนาะ
ไปหาโต๊ะหาโต๊ะ ปั๊บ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  เอ้ยขี่รถบึ้นบึ้น
มาค่ะ เลยแต่จะขับรถบึ้นๆนะคะ
อ่ะปิดปิดทำไม
หอมในกินวัดแต่ว่า จุบจุบมือคุณนะ เออยิ้มหวาน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเว้ยคุณแจ็คเฮลโล
ตอนนี้ตรวจแล้วหลวงละ
หอมเนี่ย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 
จุ๊บจุ๊บ
หอมเนี่ยหอมเนี่ย
บ๊ายบายนะเอ๊ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะด้วย
ย
บายบายจ้ะแม่
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ <laughs> เอารถมาหล่อจังไป เอ
จุบ้เป็น
ย จุบ
อยู่ในรถ
เดี๋ยวนะปิดคลิปกัน โอเค let's go ค่ะเราจะไป
น้ำป้องมันเลยบอก
แล้วจ้ะ เราจะเดินทางกันแล้วนะคะกับหนุ่มๆสาวๆวันนี้นะจ๊ะทีมงานเดินทางไป
แม่อย่ามาดุมๆของมันมีคนเดียวนึง
เอาเหรอเขาหนุ่มพี่บิ๊กไง
ใช่ที่
หนุ่มผมยาวไงหนุ่มผมยาว
ใช่
มันดูมีหลายคนนะหนุ่มยาวแล้วกันสวัสดี
หนุ่มผมยาว ก็ว่าไปน้ำทีมผมยาว
ว้า
มาปลูกกระเทียมมาปลูก
โอเค let's go เลยค่ะเจอกันที่อุบลราชธานีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ